สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม NottyStory เช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Apex Legends นะฮะ ซึ่งมันเพิ่งอัปเดตแพทช์ใหม่เป็น Season12 นะครับผม ซึ่งซีซั่นนี้ก็จะมีตัวละครใหม่อย่างชื่ออะไรนะ Mad Maggie ซึ่งมี skill อะไรบ้างเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะลองเล่นดู skill passive นะครับ ชื่อว่า Warlord Ire มันก็จะถ้าเราทำ damage กับศัตรูนะฮะ จะทำไฮไลท์ใส่ศัตรูครับผม แล้วก็ถ้าเป็นพวกใช้อาวุธพวก shotgun เงี้ยฮะ เราจะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น อ๋อ ก็คือถ้าใช้อาวุธ shotgun นะฮะ ก็คือถ้าทำ damage กับศัตรูก็จะ highlight skill ที่2นะครับ skill Q คือ Riot You มันจะทำการยิงไปที่เขาเรียกว่าเกราะกำบังของศัตรูฮะ ที่แบบหลบอยู่ แล้วทีนี้มันก็จะทำการเจาะฮะดิวแปลว่าเจาะ คือแบบทำการเผาศัตรูที่อยู่หลังกำบังนะฮะ เหมือนแบบเป็นการ skill ที่แบบไล่ศัตรูออกมาประมาณนั้น ส่วน skill ultimate ก็คือ Wrecking Ball จะเป็นแบบขว้างบอลออกไปฮะ แล้วทีเนี้ยระหว่างขว้างบอลจะมี Speed Booster Pad ออกมา แล้วพอเราไปเหยียบแล้วก็จะเร็วขึ้น แล้วก็จะทำ damage ใส่ศัตรูด้วยนะฮะ ประมาณนั้น โอเคครับ เดี๋ยวลอง แล้วก็มันมีโหมดใหม่ด้วยก็คือโหมด Control ซึ่งโหมดนี้ก็เป็นโหมดที่แบ่งเป็น2ทีม ทีมละ9คน แล้วก็แข่งกันแย่งอาณาเขตอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะ เดี๋ยวลองไปเล่นดู จะเป็นยังไง โอเคครับ เอาอะไรดี อันนี้ไปก่อนแล้วกัน เตรียมตัวกระโดดนะฮะ หรือเปล่า โอเค เกิดมาเลย อ๋อ เนี่ย คือถ้ายืนค้างก็จะแบบแย่งตำแหน่งนะฮะ พอดีว่า <laughs> ไม่ได้เล่นตัวใหม่นะครับ เพราะว่าโดนแย่งไปก่อน ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวตาต่อไปค่อยเล่นก็ได้ อ่านว่าตาแรกเล่นโลบาก่อนก็ได้ เราต้องไป ก็คือจะแย่งอาณาเขตก็คือต้องยืนค้างนะฮะ ค้างอยู่ในอาณาเขตนั้น อยากโดดไปนู่นอ่ะ skill ยังไม่พร้อม แป๊บนึงจ้ะ โอ๊ย <laughs> ตายเลย ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ ก็คือตายก็ spawn ใหม่ทันทีนะฮะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องชุบ เกิดใหม่ได้ทันที นี่เขตเราไอ้น้องเดี๋ยวขออ้อมหลังดีกว่า โอ้ย โอ้ยโอ้ยนัวไม่เห็น <laughs> โอ้ไม่ต้องรอนะฮะไม่ต้องรอใครมาชุบ เกิดใหม่ได้เลย ไหนวะเนี่ย ยังไม่ชินยังไม่ชิน ไหนเนี่ย นี่เหรอโอ้ย อ๋อถ้าอยู่ในอาณาเขต ของตัวเองนะฮะ ก็จะฮิวเกาะขึ้นมาเองนะฮะ ใครอะ อยู่ไหนอะ เมื่อกี้เห็นอยู่หลัดหลัด ไปไหนซะละ เออ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลย โอ้จุดสี่จะโดนยึดแล้วอะ ทำไงดีทำไงดี <laughs> ตาแรกถือว่าวอร์มนะฮะ ยังไม่ชินไงยังไม่ชินกับโหมด โอ้ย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  ทำไมมันเยอะจัง ทีมไหนเป็นทีมไหนเนี่ย โอ้ย โอ้เข้ามาไม่ดู หน้าดูหลังเลย ไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าใครเป็นทีมใครเลย นัวกันไปหมดเราจะไม่เข้าข้างในนะฮะเรามีประสบการณ์เลวร้ายเราต้องจำ เราต้องยึดอาณาเขตของเราคืนมา
They know who they're dealing with.
โหรอเลย <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อน เอ้าแพ้แล้ว ไม่ทันได้เปลี่ยนปืนอะไรเลยตาแรกถือว่าวอร์มนะฮะ มาฮะเริ่มตาที่สองฮะตาแรกเมื่อกี้วอร์มรอบนี้เอาจริงละ เอาอะไรดี ระยะใกล้แล้วกัน รอบนี้ก็ได้เล่นตัวใหม่สมใจละว่าจะเป็นยังไงเล่นมันเปล่า ลองดู โอเคตานี้รู้สึกว่าเราจะคนน้อยกว่านะเพราะมีคนหลุดออกไปคนหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาด้วยความเก่งของเรา สบายมาก ถ้าแพ้ก็ถือว่าวอร์มแล้วกัน <laughs> ขอสร้างอาณาเขตก่อน ก็คือถ้ายืนอยู่อาณาเขต โดยที่แบบมีแต่ทีมเราอย่างเงี้ยก็จะถือว่า เป็นอาณาเขตของเรา ประมาณนั้น ต่อไปผมมันเริ่มยึดสาขา2แล้ว เริ่มยึดแผนก B แล้วอะ
They got a zone.
ไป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 เอาละบุกกันอย่างนัวเนีย อุ้ย อยู่ไหนอะ อย่างนี้อ๋อก็คือ ศัตรูก็จะแบบ อ๋อ หนีออกจากที่กำบัง ประมาณนั้น อ่ะ อันนี้ก็จะแบบ speed boost boost pad <laughs> โอ้ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> มัวทำอะไรลอง skill อยู่มัวแต่ลอง skill ไงเมื่อกี้มาเลยแพ้เลย เอ้ามันยึดได้ 100% ละ เราต้องยึดมาให้ได้ ถ้ายึดไม่ได้ก็แพ้เหมือนเดิม <laughs> มีลางสังหรณ์ว่าจะแพ้แล้วเนี่ย <laughs> เหมือนกับเกม For Honor เคยเล่นกันไหมฮะ For Honor เกมของค่าย Ubisoft อะที่แบบยึดอาณาเขต และแบบสมมติว่าถ้าเราไปยืนที่อาณาเขตของเราอ่ะ มันก็จะสามารถ ฮิวเลือดได้ โอ้โหเยอะเยอะ ทำไมมันเยอะจังอะ แพ้อีกแล้วนะเนี่ยแน่เลย ไม่เป็นไรถือว่า ยังไม่ชินไงเล่นแค่2ตาเอง จะชินได้ไง แพทนี้อัพมาตั้งแต่วันไหนอะ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะหลบไหนได้เนี่ย โอ้ย หลบเลย <laughs> อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะแก โอ้โห จะรอดยังไงวะเนี่ย เพื่อนเราออกหมดแล้วอะ
They got a bullet.
โอ้โหล้อมหน้าล้อมหลัง อันติใครเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่ของเราแน่นอนเราจะสู้แบบไม่ถอยนะฮะ แต่จริงๆต้องถอยนะ <laughs> ไม่ถอยนี่ก็ตายอย่างเดียวอ่ะ มันยึดทั้ง C ทั้ง B ไปหมดแล้ว เราไม่เหลืออะไรเลย มันไม่บุกมาแล้วฮะ กำลังพลเราน้อยกว่านะฮะเราต้องระวัง เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด ยิงมั่วไปก่อน
Got an enemy right here.
ขอเหอะไอตัวนี้อ่ะไปไหนแล้ว โอ้ยโอ้ย หลบหินเหรอ มา โอ้ย มันอยู่ไหนนักหนาเนี่ย ยังสู้ได้ยังสู้ได้ทีมเราไม่แข็งแกร่ง โอ้ย
We neutralized
<laughs> เข้าข้างหลังเขาแท้ๆยังได้อยู่แต่คะแนนแต่แต้มฝั่งนู้นเขาเยอะกว่าเยอะเลย อีกไม่นานเราก็น่าจะแพ้แล้วล่ะ
Neutralized a zone. Push him right back off it.
โอ้ <laughs> ทางซ้ายทางขวาไม่รอดแน่เลย เยอะเหลือเกินคะแนนมัน800แล้วอ่ะ มันจะชนะแล้วอ่ะ โอ้โอ้โอ้โหหลบหลบครับหลบดิจิตอลดิจิตอล ขว้างระเบิดไป ยิงเผื่อมันจะเจาะทะลุ ไม่ทะลุอะไรทางนั้นแหละ มองอะไรไม่เห็นเลยโดนแฟด <laughs> ยิ่งกว่าสงครามโลกอีกอ่ะยิงเอาสะใจ
Let him or you are.
ไม่โดนด้วย อ๋อตัวปลอม ตายไป Dark Souls เลย แหม game มันไม่ได้ยาก Dark Souls นะ <laughs> ทำไมตายเยอะจัง game over แล้ว แพ้อีกแล้วขึ้นยังไงอ่ะอ๋อเราบินได้ <laughs> ลืมว่าตัวเองบินได้ ไปไป go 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 go
Launching missiles.
เออ เรามันช่วยแล้ว ยิงมั่วๆโดนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่น่าเลย เราต้องแบบสะสม เรตติ้ง ให้ได้200
Wings up. Fox 3, visual clear. Good tone.
<laughs> แม่นจริงๆไม่โดนเลย ยิงมันยิงมาเลย สะใจจริงๆยิงได้ตัวเดียว <laughs> ทำไมฝั่งนู้นยังได้เปรียบอยู่นะ ทางนั้นที่เรายึดได้ทั้งสองโซนแล้วเนี่ยมาแล้วจ้ะ ไหนไปไหนกันหมดแล้วอ่ะออกไปนู่นเหรออ๋อยังในนี้ยังมีอยู่ มา เรามาช่วยละอยู่ตรงไหนอ่ะ
We captured
ยิงไปก่อนแล้วกัน
Fox 3, missile on the rails.
Wings up. Feel like I should stay here.
มาช่วยยังไงเนี่ย
Wings up.
เออ กลับ ตาม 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 ยิงโดน ขอเปลี่ยนปืน โอ้ โห มองไม่ทัน มันนวลเกินอะก้าวไม่รู้ว่าใครเป็นทีมใครเลยเราต้องไปยึดเป้า B โซน B กลับขึ้นมา อะไรครับเนี่ย มาละกลับมา ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิด แต่เราจะเวียนว่ายตายเกิดจนกว่าเราจะชนะนะฮะ ยิงไปก่อน
Wings up.
มาสิลงมา <laughs> ถอยก่อนดีกว่าสู้ไม่ไหว <laughs> เจอล่อไงเจอล่อลวง รอบนี้สูสีนะฮะมีสิทธิ์ที่เราจะชนะได้ โอ้ย ควางไป ไงแล้ว ขออ้อมไปอีกฝั่ง หวังว่าจะไม่มีคนหวังว่าจะมีคนนะแต่ไม่มีคนนะ <laughs> มันจริงๆนัว โอ้มันเริ่มจะไปยึดโซนเราละ เราต้องปกป้องโซนเราก่อน
Fox 3.
ยิงไปก่อน <laughs> ไม่รู้ใคร มั่ว
They're halfway to winning and the power curve.
จะได้อยู่แล้วตายอีกแล้ว โอเคอย่างน้อยเราก็ได้เปรียบครับผมตานี้ยังไงก็มีสิทธิ์ชนะ มีคนแอบลอบเข้ามาเหรอ มีหนูแอบลอบเข้ามา เฮ้ย ลอบเข้ามาได้ไงไอ้หนู วางไปก่อน
Thermite. Jump in the pod.
ทุกอย่างที่มีแต่โซนสีไม่มีใครดูแลเลยนะ <laughs> เขายิงลูกซองกันระยะไกลอย่างนั้นเหรอ เขายิงช็อตกันกันระยะไกลใช่ไหม โอ้ย ไม่เปลี่ยนปืนเลยอะ จริงๆเราควรเปลี่ยนปืนนะ ไม่เป็นไรเราไม่เปลี่ยนเราเก่ง
Wings up. Fox 3, I got radar lock.
ไปช่วยแล้ว เราไปลุมมันกัน เอาตายแล้วเหรอ
Eat an Arc Star!
ต้องระเบิดยัดไป
Eat a thermite!
บินอ้อมบินอ้อม โอ้ย ต้องอ้อมต้องอ้อม มันเกาะสามอะ เลือ <laughs> อีกนิดเดียวเองมัวได้เปลี่ยนกระสุน
Up. Eat an Arc Star. We got a zone.
อยู่ไหน นี่แหละจะชนะไม่ชนะแล้วก็อยู่วัดกันที่แบบเราจะยึดโซนนี้ได้ไหม มีข้างหลังด้วย เฮ้ยเฮ้ยดักกลางทางเหรอ ไม่ได้ไม่ได้
Wings up.
มันสแกนเราแล้ว เราต้องมุ่งไปนู่น มันจะชนะแล้ว เราต้องยึดมันเราต้องยึดมัน นี่แหละ คว้างไปก่อน ปั๊มปั๊มปั๊ม เย้ <laughs> ว้า อะไรอะไร
You are the Apex Champions.
แชมป์ครับผมแชมป์ครับผม สำหรับวันนี้ก็ได้ลองเล่นตัวละครใหม่ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ได้ลองเล่นโหมดใหม่ไปแล้ว ก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to